สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆคน โดยเฉพาะทีมงานหอบสาดของสาวผู้ดีเถื่อนเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นทีมงานหอบสาดเก่า ทีมงานหอบสาดใหม่ ทีมงานหอบสาดคุณภาพเนาะค่ะเนาะ ของคณะหอบสาดโอนต้นศิลป์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันมื้อนี้ทักทายกันกับวันจันทร์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ปิดร้านเด้อค่ะเด้อ ปกติสิเป็นมื้อวันหยุดของร้านล่ะค่ะ แต่พอดีว่ามีลูกค้าเพิ่นพากันมาทัวร์มา มาเที่ยวมาหยังนะค่ะ เป็นพวกประเภทอิหยังเกาะ รถบ้านนั่นแหม รถบ้านบ่แม่นรถบ้าน รถนอนบัดใดพี่น้อง เพิ่นพากันมาท่องเที่ยวบัดนี้เพิ่นก็เลยมาขอเช่าหน้าร้านแล้วก็มาขอเช่าไฟเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สั่งกับข้าวกับน้ำนำ ตอนแลงบัดนี้พระเอกเพิ่นก็เลยพาเปิดร้านค่ะพี่น้อง ดีกว่าบ่ได้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จั่งใดก็ปิดร้านแล้วก็บ่ได้ไปไสอยู่แล้ว ก็เลยเอาเปิดก็เปิดร้าน บัดนี้พอจะมีเวลาสาวผู้ดีเถื่อนก็เลยพาพี่น้องป้องปายมาตำแครอทค่ะพี่น้อง ตำแครอทกินเด้ บ่แม่น ไม่ ไม่ ไม่ใช่ตำบักหุ่งนะคะ บักหุ่งในต่างแดนมันแพงค่ะพี่น้อง หน่วยหนึ่งก็เท่ากำปั้นนี่ก็ห้าหกยูโรไปแล้วนะคะเนาะ บางร้านก็แพงกว่านี้ บางร้านก็ก็ถูกกว่านี้ สาวผู้ดีเถื่อนก็เลยกินตำแครอทแทนเอาค่ะพี่น้องกับหัวโคราบี้เนาะค่ะเนาะ หัวโคราบี้มันจะเป็นหัวเขียวๆกลมๆเนาะค่ะ แต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนสิมักกินตำแครอทหลายกว่า มันแซ่บมันกรอบแหมพี่น้อง พู้นน่ะเบิ่งแหน่เปียง สีสันจัดจ้านแม่นแต่หอบสาดสะเดิดสะเดอดีคือหยังพู้นน่ะ ขี้โผก็พอขี้โผเด้อพี่น้อง <laughs> โอ๊ย ลืมเขม่าท้องบัดใดพี่น้อง นี่ก็สิเป็นอั่น ตำก็สิเป็นเครื่องปรุงก็สิรู้จักกันอยู่เนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็สิอั่นตำเป็นเบิดทุกอย่างล่ะค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ สาวผู้ดีเถื่อนเชื่อว่าทุกทุกคน พี่น้องป้องปายของสาวผู้ดีเถื่อนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเก่งหมดทุกคนล่ะค่ะ แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ มักไผมักมัน รสชาติปากไผปากมันเนาะค่ะเนาะ สิให้มากำหนดกฎ กฎเกณฑ์เป็นเครื่องปรุงเครื่องหยังตายตัวก็บ่แม่น นี่ค่ะ พระเอกของเรากุ้งเนาะค่ะเนาะ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ สาวผู้ดีเถื่อนก็เฮ็ดการล้างการหยังดีแล้วเด้อค่ะ เอาแป้งพิซซามาคั้นมาล้างอย่างดี ล้างโซดาล้างเกลือออกเนาะค่ะเนาะ หลอยกินเอาค่ะ พระเอกเลาบ่อยากให้กินของดิบ แต่ว่าสาวผู้ดีเถื่อนอยากแรงแหมพี่น้อง หอบสาดไปบ้านนั่นบ้านนี้เพิ่นตำบักหุ่งตำของอยากของกิน โอ๊ย หิวหลายจนสิเป็นลมพี่น้อง มีเวลาก็เลยมาจัดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ บู๊ย แซ่บคักล่ะค่ะ อันนี้ก็สิลองกินใบกระเทียมนะคะเด้อ หลังจากที่เหม็นมาหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ ทำใจค่ะ อยู่อยู่มันก็เหม็นขึ้นมาโดยที่บ่ทราบสาเหตุแหมพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจว่าสิกินกะทิใบกระเทียมกับตำบักหุ่งเบิ่ง เพิ่นว่าแซ่บคักว่าซั้นว่า แล้วก็ สิลองกินใบชะอมดิบผักขาดิบแหมพี่น้อง ปกติสาวผู้ดีเถื่อนสิมักเอาไปลวกไปหยังแล้วจั่งมากินกับตำบักหุ่งแหมค่ะ บัดนี้เห็นช่องน้องคนหนึ่งหรือว่าหลายๆช่องเพิ่นกินผัก อั่น ผักขาดิบกับตำบักหุ่งแหม ก็เลยอยากกินก็เลยลองเบิ่งซั้นเด้อพี่น้อง ไปค่ะไปบัดนี้ ปื๊ย แล้วเบิ่งสีสันเดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนจัดจานแล้วเราไปนั่งกินนำกันเนาะค่ะเนาะ ไปปูสาดรอเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะหลังจากที่ออกมาตั้งโต๊ะข้างๆร้านเนาะค่ะเนาะ ข้างๆห้องพักนี่ล่ะค่ะ ก็สิมีผักขา มีใบกระเทียมค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก อยากให้พี่ให้น้องมานั่งปูสาดเอามือหยุมกินนำกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ อั่น เอามือ อั่น อุ้มปุ้มอิ่มปิ้มหยุม อั่น เส้นข้าวปุ้นคักคักแหงนหน้าขึ้นฟ้าอ้าปากรับเอาเส้นเอาจนได้ว่าได้หงายหลังไปพู้นทวนไปพู้นเปียงเนาะพี่น้องเนาะ มันแซ่บแหมแล้วเบิ่งแหน่ เอามือหยุมเอาแล้วมันยังค่อยคัก แล้วเบิ่งน้ำนัว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้อยสะออน โอ้ย อยากให้มากินนำเด้พี่น้อง นั่งขัดสมาธิใส่คักคักปูสาดนั่งขัดสมาธิใส่คักคัก อั่น เอามือหยุมคักคักแหงนหน้าขึ้นฟ้าอ้าปากกว้างๆเอาจน อั่น เส้นข้าวปุ้นจนว่าได้ดีดน้ำ อั่น นัวใส่ตาเปียงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ย ก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ เว้าหาแนวม่วนไปจั่งซั้นล่ะ หลังจากที่สาวผู้ดีเถื่อนกินเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิพาพี่น้องป้องปายย่างออกไป อั่น เบิ่งดอกไม้ย่างไปเลาะสุสานคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ดอกไม้กำลังหลายค่ะค่ะพี่น้อง กำลังออกดอกบานคักเลยค่ะ อยากให้พี่น้องนี่เบิ่ง อั่น มื้อนั้นเราไป อั่น ได้หน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ อั่น มื้อนี้ค่ะสิพาไปเบิ่ง หลังจากที่ อั่น สาวผู้ดีเถื่อนมีสายรายงานมาแล้วว่าดอก ดอก อั่น ดอกเชอร์รี่นะคะ ดอกเชอร์รี่ที่เพิ่นกินผลน่ะ บ่แม่นดอกเชอร์รี่ป่าเดะ ดอกเชอร์รี่ที่ชาวสวนเพิ่นกินผลน่ะกำลังออกดอกใหญ่ค่ะ ลักษณะกลีบดอกกลีบหยังสิใหญ่กว่า อั่น อั่น เชอร์รี่ป่าเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ไปเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนกินเนาะค่ะเนาะ กินแล้วก็สิพาหอบสาด สาวพี่ อั่น พี่น้องป้องปายของสาวผู้ดีเถื่อนก็เตรียมตัวเด้อค่ะ เช็คหัวเข่าเช็คข้อเข่าให้ดีสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆการติดตามเด้อค่ะเด้อดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะค่ะเนาะ